ก่อผนังใหม่ขึ้นมาลดโอกาสการเสียหายได้มากที่สุดเลยนะครับ หลังนี้ราคา สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำเลยนะ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้อะไรบ้าง ซิงค์ล้างจานสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ ยี่ห้อเมก นะครับ มีอะไรอีก มีหน้าบาน นี่เลยพลาสติก เอ บี เอส อันนี้คืออย่างดีเลยนะ ไม่ซีด เคลือบด้วยสีนาโน ยี่ห้อคิง นี่มีให้ทั้งเซตแบบนี้เลย มีคนถามว่าแล้วฮูดดูดควันจะต้องเจาะหลังคาใส่ลูกหมุนไหม ใส่หมวกจีนไหม บอกเลยว่าไม่ต้องใส่ลูกหมุน ไม่ต้องใส่หมวกจีนนะครับ มีคนถามว่าแล้วเป่าออกทางนี้มันจะเข้าบ้านไหม เข้าบ้านคุณก็ปิดหน้าต่างสิครับ และเป่าออกทางนี้มันจะเข้าครัวไหม ถ้าเข้าครัวคุณก็ปิดประตูสิครับ โอเคไหม สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์วิภาวดีแจ้งวัฒนะหลังนี้เลย โกลเด้นทาวน์วิภาวดีแจ้งวัฒนะนะครับ หลังนี้ต่อเติมห้องครัวแบบง่ายๆ มินิมอล ครัวสองสเต็ปใช้งานได้จริง ราคาเบาๆ จับต้องได้นะครับ เป็นยังไงตามผมมาดูเลยครับ ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในตัวบ้านนะครับ ใครซื้อโกลเด้นทาวน์นะ เขาจะมีห้องตรงนี้ให้หนึ่งห้องนะครับ เป็นคล้ายๆกับห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องอเนกประสงค์ ซึ่งอยู่ในตัวบ้านนะคุณผู้ชม ห้องนี้นะครับจะสามารถเปิดประตูเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องนะครับ ขนาดประมาณนะครับ สองเมตรคูณสามเมตรโดยประมาณนะ ซึ่งในส่วนนี้ขวามือผมก็คือเป็นหน้าต่างสามารถเปิดนะครับ แล้วก็ออกมาที่ภายนอกได้ ถ้างานต่อเติมของสอแสงทองการช่างนะครับ เราจะแนะนำให้ลูกค้าว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องทำเป็นห้องครัว ตรงนี้ทำเป็นโซนซักล้าง แล้วก็มีระแนงเปิดโล่ง มาดูใกล้ๆนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เวลาอากาศเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาผ่านหน้าต่างตรงนี้นะครับ จะทำให้ห้องนี้เนี่ยไม่เหม็นอับนะครับ และถ้าดีกว่านั้นก็คือ อากาศโฟลว์เข้ามาแล้วก็ไปออกมาตรงนี้เลย นี่เลยออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกตรงนี้เลยนี่เห็นไหมนะครับ อากาศก็จะโฟลว์จากหน้าบ้านนี่เลยนะครับ โฟลว์จากหน้าบ้านไหลเข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันจะไม่มีช่องอับนะครับ ซึ่งในการดีไซน์ของเราคือห้องครัวสองสเต็ปนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เป็นห้องครัวและจะอยู่ด้านขวามือผมที่เปิดหน้าต่างออกไปเป็นโซนซักล้าง ซึ่งสามารถระบายอากาศได้อากาศถ่ายเทดีมากๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปห้องครัวนะครับ ผมจะแนะนำนิดนึงว่าส่วนนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะเป็นประตูทึบนะครับ ซึ่งประตูจะอยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นประตูทึบนะครับ เป็นประตูไม้ ซึ่งโครงการให้มานะครับ แต่หลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ต้องการเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับ ต้องการโชว์ห้องครัวนะครับ เป็นใสๆนะครับ ก็สามารถเอาประตูออกได้และใช้วงกบเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ประตูรางแขวนข้างบนนี้นะครับ แขวนได้ คุณจะแขวนข้างในหรือคุณจะแขวนข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะพาเข้าไปดูด้านในอ่ะเป็นยังไงตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องครัวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าด้านหลังของผมนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L ไซส์มาตรฐานขนาดแบบพิเศษเลยนะครับ เคยอธิบายไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนั้นอธิบายละเอียดมากว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะ คลิปนี้ขอ skip ไว้นิดนึง แต่คลิปนี้ผมจะเน้นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็การ flow ของอากาศนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตรงนี้นะครับส่วนมากเนี่ยคุณลูกค้าจะใช้เป็นเตาแก๊สแบบหูดูดควันนะครับ เพื่อที่จะนะครับแยกนะครับโซนซิงค์ล้างจานหรือโซนล้างจานเนี่ยเอาไว้คนละมุมกันนะครับ แต่บางท่านบอกว่าชอบเตาแก๊สตรงนี้เอาซิงค์ล้างจานไว้ตรงนี้ได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกอย่างนี้นะว่าโครงการโกลเด้นเนี่ยเราทำมาแล้วโอ้โหต้องบอกว่าหลายสิบหลังน่าจะร่วมร้อยหลังแล้วมั้งเรารู้ดีนะครับว่ามุมนี้นะครับเป็นมุมท่อระบายน้ำของโครงการคุณผู้ชม ซึ่งท่อระบายน้ำเนี่ยจะถูกฝังอยู่ในนี้นะครับ เราเนี่ยจึงทำมุมนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆครับเป็นมุมนะครับที่จะซ่อนท่อระบายรางน้ำฝนไว้ในนี้นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมสังเกตนะอ่านะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นโครงการโกลเด้นนะ ผมแนะนำให้ก่อผนังขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นผนังส่วนตัวเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้ผนังของโครงการ ต้องบอกงี้ก่อนว่าโกลเด้นเนี่ยเขามีผนังสูงมาก ซึ่ง หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าไม่ต้องก่อผนังใหม่หรอกใช้ผนังโครงการได้เลย ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียคือ ถ้าคุณใช้ผนังโครงการหนึ่งเลย เวลาคุณแปะกระเบื้องผนังไป เพื่อนบ้านก็แปะด้วย หรือเพื่อนบ้านเจาะ ติดตู้แขวน ผนังของคุณก็สะเทือน กระเบื้องที่คุณแปะอยู่ก็เป็นไง มันก็จะหลุดมันก็จะแตกมีโอกาสนะ แรงสั่นสะเทือน แรงกระแทกของสว่านมีแน่นอนดังนั้น ก่อผนังใหม่ขึ้นมา ลดโอกาสการเสียหายได้มากที่สุดเลยนะครับ ข้อดีของการก่อผนังอีกอย่างนึงก็คือปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเนี่ยคุณจะได้ปลั๊กไฟที่ฝังผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้หรือจุดนี้นะครับ ฝังผนังหมดทุกจุดเลยนะครับ ต่อมาการก่อผนังใหม่เนี่ยข้อดีอย่างนึงก็คือ ต้องบอกเลยครับว่าต่อให้ทางโครงการเขามีผนังสำเร็จรูปของโครงการมาให้สูงขนาดไหน แต่ก็ยังเตี้ยอยู่ดี ถ้าคุณทำฝ้านี่ ถ้าโครงการนะครับ ผมบอกให้นิดนึงนะครับว่าถ้าคุณใช้ผนังของโครงการฝ้าของคุณเนี่ยจะอยู่ประมาณขอบบัวนี้ ประมาณนี้เอ๊ะเห็นแล้วผมเขย่งก็ถึงแล้ว แต่ถ้าก่อผนังใหม่คุณสามารถยกระดับความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยได้สูงมากๆเลยเห็นไหมอ่านี่นะครับคือข้อดีนะครับอ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาออกไปด้านนอกก็เป็นยังไงตามมาครับ ต่อมานะคุณผู้ชมตอนนี้ผมออกมายืนอยู่ด้านนอกโซนซักล้างนะครับ อากาศนะครับจะเข้าทางนี้เนื่องจากนะครับเราทำหลังคามาแค่ครึ่งหนึ่งซึ่งหลังคาตรงนี้เราทำฝ้านะครับฝ้าระแนงก็คือปิดทึบเลยเป็นหลังนะเป็นหลังคาที่ฝนตกลงมาไม่ได้ทำครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะมองว่าอุ้ยทำไมมันทึบๆตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านเขาบวก option เพิ่มขึ้นนะครับก็คือเพิ่มเงินเพิ่มค่าใช้จ่ายทำเป็นหลังคาระแนงสองชั้นนะครับซึ่งหลังคาระแนงสองชั้นข้อดีก็คือจะช่วยนะครับ soft นะครับแสงแดดนะครับไม่ให้ลงมาเต็มๆนะครับและข้อดีข้อนึงก็คือ คนภายนอกนะครับมองจากชั้นสองลงมาเนี่ยจะมองไม่เห็นส่วนนี้ของคุณเลยนะครับเนื่องจากทำเป็นแบบคล้ายๆกับฟันปลาอย่างเงี้ยมันจะบังสายตาได้ดีมากๆและมีคนถามมาว่าแล้วอากาศมันถ่ายเทไหมผมตอบเลยว่าถ่ายเท น้อยกว่าเดิมหน่อยนึงจะพูดว่าเหมือนเดิมไม่ได้น้อยกว่าเดิมหน่อยนึงแต่ คุณจะสัมผัสได้ว่า เวลาคุณมีช่องลมอ่ะอากาศมันจะเข้ามาแบบเป็นเน้นๆอ่ะเป็นเน้นๆอ่ะสัมผัสได้เลยว่ามันวิ่งมาเป็นเส้นๆอ่ะ พอเข้าใจไหมสูตรว่าถ้ามันกว้างมากๆอ่ะไม่มีอะไรปิดเลยคุณก็ไม่รู้สึกถึงอากาศแต่ถ้าพอมันเป็นช่องลมอ่ะเป็นช่องอาคารแล้วเนี่ยคุณเคยสังเกตนะเวลาคุณยืนอยู่ช่องอาคารลมจะแรงมาก นี่แหละคือช่องลมนะครับจะทำให้ลมเนี่ยมันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรเลยคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ามันจะอับมันจะทึบไม่มีแน่นอนนะครับแล้วเวลาฝนตกผมบอกให้เลยว่าฝนเนี่ยลงมาเหมือนกันแต่เรามี floor drain ให้อ่านี่ฝนเพิ่งตกเลยนี่เรามี floor drain ระบายน้ำให้ตรงนี้นะครับอ่านี่เลยเห็นไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าวางอยู่ในที่ร่มอ่าข้างบนเป็นหลังคาทึบใช่ไหมเรามีก๊อกน้ำแล้วเราก็มีท่อน้ำทิ้งส่วนปลั๊กไฟนี่เลยเป็นปลั๊กไฟกันน้ำนะครับนี่ปลั๊กไฟกันน้ำนะครับอ่า โอเคเห็นไหมดูแลให้ส่วนหลังนี้แทงน้ำปั๊มน้ำเนี่ยแทงน้ำอันนี้คือผอมสูงมันจะมันจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมแต่ถ้าเป็นอ้วนเตี้ยมันจะเป็นไงมันจะกินพื้นที่นะครับดังนั้นแนะนำแทงน้ำผอมสูงนะครับอ่าต่อมา มีคนถามว่าแล้วฮูดดูดควันจะต้องเจาะหลังคาใส่ลูกหมุนไหมใส่หมวกจีนไหม บอกเลยว่าไม่ต้องใส่ลูกหมุนไม่ต้องใส่หมวกจีนนะครับแล้วฮูดดูดควันเนี่ยเวลาดูดออกแล้วเนี่ยมันเป่าออกทางไหนมานี่มานี่มานี่ออกทางนี้คุณผู้ชม โอ้โหเป็นไงล่ะมีหน้ากากกันแมลงออกทางนี้ด้วยนะครับพอออกเสร็จอากาศความร้อนนี่มันก็จะขึ้นไปที่อะไรระแนงโป่งด้านบนเลยนะครับต้องบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับอากาศร้อนลอยขึ้นบนอากาศเย็นลงล่างนะดังนั้นอากาศร้อนลอยขึ้นบนเวลาผัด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 มันร้อนใช่ไหมมันก็ลอยขึ้นบนมันก็จะไม่ตกตรงนี้มีคนถามว่าแล้วเป่าออกทางนี้มันจะเข้าบ้านไหม เข้าบ้านคุณก็ปิดหน้าต่างสิครับ แล้วเป่าออกทางนี้มันจะเข้าครัวไหมถ้าเข้าครัวคุณก็ปิดประตูสิครับโอเคไหมอ่าโอเค เอาขำๆนะคลิปนี้นะครับก็ใครที่ดูหลายๆคลิปแล้วอาจจะเข้าใจหลายๆอย่างแล้วนะครับก็กำลังจะตกลงปลงใจทำกับเรานะครับก็อยากให้ add ไลน์มาเลยนะครับถ้าตกลงปลงใจ add ไลน์มารอโปรโมชั่นดีๆถ้ายิงโปรโมชั่นเมื่อไหร่รีบทำเลยนะครับเพราะว่านานๆทีเราแจกโปรโมชั่นนะอีกข้อนึงก็คือ สำหรับใครที่อยากให้เราแบบสำรวจหน้างานนะครับค่าสำรวจหน้างาน สองพัน บาทเท่านั้น สองพัน นี้สามารถนำไปหักกับค่าต่อเติมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับหลังนี้ห้องครัวนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบอกให้ตามมาครับก่อนจะจบคลิปนะครับเราบอกราคาเลยจริงๆอ่ะเราประกาศราคาหน้าเว็บไซต์ของเราแล้วแต่ลูกค้าบางท่านไม่ได้เข้าไปดูเนาะหลังนี้ราคา สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นย้ำเลยนะ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นได้อะไรบ้างได้ทุกอย่างเลยยกเว้น เตาแก๊ส หูดูดควัน แล้วก็ตู้แขวน อุปกรณ์แขวนนอกนั้นมีให้หมดมีอะไรซิงค์ล้างจานสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ยี่ห้อเมก นะครับ มีอะไรอีก นี่ มีหน้าบานนี่เลยพลาสติก เอ บี เอส อันนี้คืออย่างดีเลยนะ ไม่ซีดเคลือบด้วยสีนาโนพลาสติก เอ บี เอส ยืดหยุ่นแข็งแรงทนทานมากๆ ยี่ห้อ King นี่มีให้ทั้งเซตแบบนี้เลย นี่ทั้งเซตแบบนี้เลย กระเบื้องจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย เราให้กล่องละสองร้อย แต่ถ้าเกินกล่องละสองร้อย add-on เพิ่ม ยกตัวอย่างอย่างพื้น พื้นลายนี้ผมการันตีเลยว่าไม่เกินประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทโดยประมาณนะ สิ่งที่เกินก็คือดูก่อน นี่กระเบื้องผนังเกิน กระเบื้องผนังกล่องละหนึ่งร้อยสาม กล่องละสามร้อยสี่สิบเก้า บาท เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กระเบื้องผนังใช้ทั้งหมด ยี่สิบ กล่อง เพิ่มประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาท สามพัน ไม่เกินนี้ ถ้ากระเบื้องผนังลายนี้นะ ซิงค์ล้างจานมีให้แล้ว top เคาน์เตอร์นะครับ ไม่น่าจะเกิน คิ้วแบบนี้มีให้แล้ว ฝ้าไฟอะไรทุกอย่างมีให้หมดแล้ว ด้านนอกอะไรอีกนะละนงละแนงมีให้หมดแล้ว แต่แทงน้ำปั๊มน้ำซื้อเองนะครับ โอเค โอเคไหม ประตูกระจกอะไรมีให้หมดเลย เอาเป็นว่าจ่ายครบจบในที่เดียวเลย ราคานี้นะครับ เป็นราคาที่เราขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าสนใจเยอะมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าคุณจ่ายครบจบในที่เดียว แล้วคุณไม่ต้องไปลำบาก ลำบากอะไร ไปขนกระเบื้อง ไปขนหน้าบาน ไปขนซิงค์ล้างจาน ไม่ต้อง หรือไม่ต้องมารอรับ เรามีช่างมารอรับให้ เรามีคนมารอรับให้ เรามีคนมาส่งให้อะไรให้ ดูแลให้หมด คุณเอาเวลาไปทำงานเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะตรวจงาน เราจะมีรูปอัปเดตผ่านกลุ่มไลน์ของคุณ อัปเดตให้ อัปเดตให้ สัปดาห์หนึ่งอัปเดตให้ไม่ต่ำกว่าสามครั้งอะอัปเดตให้ตลอด เพราะว่าอะไร ถ้าอัปเดตทุกวันบางทีหน้างานมันยังไม่ค่อยขยับ บางทีหน้างานมันเป็นแบบไซส์ใหญ่เนาะ ก็ ฝากเอาไว้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณจริงๆที่รับชมรับฟังนะสำหรับวันนี้ ถ้าใครอยากทำ add ไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 อ่ะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณจริงๆ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ